ฝึกอ่านสะกดคำมาตรากก นออะกอนัก ยออะกอยัก พออะกอพัก จออากอจาก ยออากอยาก มออากอมาก ตออึกอตึก นออึกอนึก ลออึกอลึก บออุกอบุ สออุกอสุ ทออุกอทุก ถออูกอถูก ผออูกอผูก ลออูกอลูก ดอเอะกอเด็ก ลอเอะกอเล็ก ลอเอขอเลข จอแอกอแจก รอแอกอแรก ยอโอะกอยก นอโอะกอนก ตอโอะกอตก ดออกอดอก บออกอบอก ออกอออก ปอเอียกอเปียก รอเอียกอเรียก งอเอือกอเงือก ชอเอือกอเชือก บออัวกอบวก พออัวกอพวก